ใครมีเงินข่อยบ่มีเงิน
ค่ะ
มีบ่ปล่อยให้จกไป
ไป ไป
บ่บ่บ่ได้ค่ะ ต้องใช้ธนบัตรประเทศไทย
ต้องใช้ธนบัตร
แม่นค่ะ
อ๋อ
คันอยากเสี่ยงว่าเจ้าของสิมีดวงบ่นะคะเด้อ
เจ้าอย่าสั่นอย่าเฝ้าปานนั้น
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่นเบาหวาน
อย่าสั่น
อันนี้
ขึ้นบ่พอ
อย่าสั่นเบาหวานขึ้นบ่
มีมีมีคนทดลองแล้วค่ะเด้อใบเศร้า
จะแม่นเจ้าบ่ว่างเนาะเงิน
กำมือซ้ายไว้ค่ะ
กำมือซ้าย
กับมือซ้าย
เอา
ไป
กำมือ
ไปไป
มือซ้ายเจ้า
ซ้ายไว้
ไปเขาไปหน้าเจ้า ไปทั้งพุ่น
ค่ะ กำมือซ้ายไว้
กับมือใส่ไว้เนาะ
ไปเจ้าของเงินเขากล้องได้แล้ว
ค่ะ กำมือซ้ายไว้เด้อ
อยากอยากหูแล้ว
อยาก
ซ้ายใช่ไหมครับผม
นี่
ผู้ใดอยากเห็นพ่อห้าออกกล้องกับมือนี้
อ่ะใบใบเศร้าค่ะ
เอากำ
ใบเศร้ากำมือ
ละค่ะ
ใบเศร้านำ
เก้าไว้อืม
ซ้ายไว้ อยากฮู้ว่าเจ้าของสิมีดวงบ่หรือว่าอยากรู้เรื่องหยังให้ถามมาเรื่องหนึ่งในใจ
แม่นจ้ะ
สิมีดวงบ่ครับผมคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าก็บ่ขอค่ะ
อ่า
แม่หมอ
อยากฮู้ว่าสิมีดวงบ่เนาะ
ครับ
ใบเศร้าใบนี้คันถามว่ามีดวงบ่ติ
ครับผม
เก้าสี่
อืม
เก้าสี
เก้าเจ็ดคันได้สามตัวเจ้าแตก
อื้ม
ตัวใด
อืม
เก้าสี่เจ็ดจ้ะ
ก็จ้า
เอามาเบิ่งบัดนี่มาเบิ่ง
เก้าสี่เจ็ด
สี่เจ็ดอยู่ใน
ค่ะ
มาเบิ่ง
นี่บ่ครับ
เปิดเบิ่งแม่นค่ะ
มาเบิ่งบัดนี่
เปิดเปิด
มาเบิ่งมาเบิ่งบัด
เก้าสี่เจ็ด
พ่อห้าเปิด
เบิ่งดูเปิดเบิ่ง
หน้ากล้องหน้ากล้อง
ขั้นได้ขั้น
ดู
หน้ากล้อง
เอาเห็นแล้วเด้อบัดนี้
ได้สองตัว
มา
ไปเปิด
เห็นแล้ว
หน้ากล้อง
อยู่พุ่นไปเปิด
อันหัวหน้าไปเปิดทั้งหน้าให้แน่ค่ะ
ขั้นได้สองตัวคือผ่าน
ไปฮะ
ที่ได้เห็นน้ำ
ไปเปิด
ให้
เก้า
อยู่พุ่น
เห็นน้ำเนี้ย
มันอยู่กลางๆเนี่ย
สี่เจ็ด
<laughs>
ต้องได้ทั้งสามตัวนี่คือ
แม่นยังล่ะ
คือหัวควัน
แตกสองตัวนี่โอเค
เจ้าอย่าสั่น
ได้บ่หัน
พี่น้องเบิ่งพร้อมๆกันเด้อ
เก้าสี่เจ็ดค่ะ
เนี่ยเอาแต่เจ้าของนี่บัด
ของพี่น้อง
แปดเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าหก
เออ มีเก่า
มีเกียรติอยู่ตัวเดียว
มีเจ็ดตัวเดียว
บ่ถือ
จ้า
ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าปกติขั้นสามตัวนี่คือแตก ค่ะ
ค่ะ
คือสิให้ถามแค่
มีโชคแปดสิบเปอร์เซ็นต์
คนละข้อ โดยเฮาใช้เงินประเทศไทยเฮา
ครับ
อยากรู้เรื่องหยังนี่เฮากำใส่มือซ้ายไว้ แล้วเพิ่นสิถ้วยเฮาไป
อืม
เอาเอา
อันพี่น้องเห็นไหม
ขั้นขั้นตัวเดียวทำใจ ขั้นสองตัวขึ้นสามตัวนี่คือแตกสมหวังโลด อันนี้เป็นเป็นเป็น
อืม
ตัวตัวใดก็ค่ะมาหามีสองตัวที่
เคล็ดลับ ค่ะ
แปดเก้าหกหนึ่งเก้าเก้าหก
ว่า
ดูทั้งออนไลน์ก็ดูบ่ครับ
มีเกียรติตัวเดียวทั้งหน้ากอไก่
ดูทางออนไลน์ก็ดูค่ะ
ฝากเบอร์โทรไว้แน่สันดู
อ๋อครับ
ค่ะ
ออนไลน์ว่าสันเบอร์โทรจ้าบัดนี้
ครับ
อ่า เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็ ศูนย์แปดสี่ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์แปดสี่
แม่นค่ะ อ่าสองสี่เก้า
สองสี่เก้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า
ค่ะ อ่า คันไผอยากเล่าจักเรื่องหนึ่งก็ได้ เอาเรื่องที่เจ้าของอยากได้อีหลี เราหยิบใบหยัง
ได้
เอา
มากก็ได้ค่ะพิสูจน์กันเบิ่ง
อยากได้สามตัวตรง
ไปไหม
อยากได้
แน่นอน
ไปไหม
สามตัวนี่นะ
อ่า
เอาไอ้บ่าวดู
ไอ้บ่าวบอก
ปล่อยร่องแล้ว
ไปอยากได้
ไอ้บ่าว
เจ้าอยากได้
สามตัวตรง
พี่บ่าวเมืองใต้
หยัง
ไอ้บ่าวต้องใช้มือซ้าย
มือซ้ายมือซ้ายมือ
กำแน่นๆ
ค่ะ
ซ้าย
เอาจับสายบนนอกบัดนี้
เอาลงลงมือแล้ว
ไอ้บ่าวเอาคอเดียวที่อยากรู้เด้
อืม
ครับผม
นะ บัดเทอนี้เฮาสิมาเบิ่งกันว่าเรื่องที่ไอ้บ่าวเราอยากรู้เราสิสมหวังบ่เด้อไอ้บ่าวเด้อ มือซ้ายของไอ้บ่าวเนาะ แปด สาม เจ็ด ไอ้บ่าวต้องได้สามตัวที่สมหวังเด้อแปด
อืม
เปิดดูเปิด
สามเจ็ด
แปดสามเจ็ดยังสีสมหวังเด้อค่ะ
ดูมีไหมมีแปดมีสาม
อืม
สองตัวนี้ดีใจ
มีเจ็ด
ค่ะ
แปดสามเจ็ดนี่คือแตกใจแน่นอนแปดสามเจ็ด
มีบ่ล่ะค่ะ
ไม่มีสักตัว
เออบ่สมหวังเจ้า
ก็สมหวัง
สมหวัง
อันนี้ อันนี้คือเบิ่งง่ายๆ
ค่ะ
ค่ะ
กะบ่ต้องท้อแสดงว่ายังบ่ฮอดเวลา
อืม
รอ
ค่ะเอาส่ำนี้เนาะพอ
เจ้าคือกันเจ้ามัน
แต่ว่า
หอมปาก
บ่มี
อัน
หอมคอ
ผมมีเจ็ดมีเก้าอยู่บ่มีสี่
แม่เบิกทราบอยากได้อันน้ำ
โอ้
อืม
อาจารย์นี่แล้ว อาจารย์มักตัวใดถามแขนๆซะดอกเออ
เออนั่นล่ะ
อันนี้นี
อาจารย์ชอบตัวไหนในใจ
่ อันนี้นี่บ่บ่ฝันบ่หยัง แต่ว่าคันมักก็มักเก้า
จ้า เก้าหยังเนาะอาจารย์
เก้าซื่อๆค่ะ
เก้าซื่อ
จ้าครูเนี่ย
เก้าซื่อๆ
ๆก็เก้าหนึ่ง
เพราะ
ของ
เท่านั้น
ว่า
ผู้ขา
เก้าตัวเดียว
ลูกหลานปึกหนาแต่เด้
เพราะว่าจั่งใดก็ต้องติดเก้า
มีเก้าวิ่งเก้า
แม่นค่ะ มีเก้า
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง มันก็สิเป็นเลขกลับไปกลับมาเนาะ คือว่าตัวเก่าอาจอาจสิเป็นไปได้จั่งซี้ค่ะ
เก้าหกบ่
เลขกลับไปกลับมากลับหัวกลับหางแม่นค่ะ
กลับไปกลับมากับหัวกับหางเก้าหกบ่จ้า
แต่เก้านี่มาแน่นอน
โอ้เป็นปริศนาเด้อเด้อพี่น้อง
ค่ะเก้านี่มาแน่นอนติดเก้า
ค่ะ
สาธุสาธุขอให้เก้ามาหมัดทุกบนทั้งบนทั้งล่าง
แม่นค่ะเก้า เก้านี่มา
โอ้ยอย่าว่าอย่าว่า
เพราะว่า เพราะว่ามื้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเปิด เปิดภูมิเพิ่น มื้อนี้เป็นมื้อ เอิ้นง่ายง่ายเลข เลขประจำพญานาคส่วนมากก็เป็นเลขเก้าเนาะ ค่ะ เป็นเลขเก้า
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นจะมาพร้อมกับเก้า
เก้าแล้วแล้วเราจะเป็นกลับหัวเป็นเก้าหกบ่จ้า
อันนี้ก็แล้วแต่เรา เราสิตีใส่ แต่ว่าให้เน้นให้เน้นเก้าไว้ก่อน
เก้าหก เก้าเก้าสิบ่จ้า
แม่นค่ะ เน้นเก้าไว้ก่อนแล่นเก้าไว้
โอ้เก้าหกเก้าเก้า
แม่หมออะไรนะเมื่อกี้นี่ครับ
ธิดาพร
อ่าอาจารย์ธิดาพรเปิดไพ่มหาเศรษฐีค่ะ
ให้เน้นเก้า
ส่วนมากสิเบิ่งได้แต่ดวงนะคะเด้อ อันอื่นเฮ็ดให้บ่ได้ เบิ่งแต่ดวงยอมรับว่า
จะดูแต่ดวงนะคะ
เบิ่งแต่ดวง ผู้ใดขัดข้องหยังก็สิบอกไป แต่ว่าคันคนสิแก้สิปลดนี่มันก็เป็นไปตามหน้าที่ไผหน้าที่มัน เราบ่ได้มีส่วนที่เราจะไปแก้ไขตรงนั้น รับเปิดดวงเปิดไพ่ให้ได้อยู่ค่ะ
อ๋อธิดาพรไพ่มหาเศรษฐี
แม่นค่ะ แม่นแม่น
ไพ่ตัวใดเนาะ
อ๋อเขียนไพ่ว่าเป็นแล้วที่บัด
ไพ่เนี่ย เขียนไทยแต่แนวอื่น
คันเรื่อง
วิ่งเก้านะคะเก้าหกเก้าเก้าเนี่ยวิ่งเก้าอย่างเดียวงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วันนี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะคะ อาจารย์ธิดาพรนะคะ
วิ่งเก้าถ้าเราจับคู่เราจับตัวใดก่อน
เก้าหกกับเก้าเก้า
เก้าหกกับเก้าเก้า
ไม่ยังไม่ฝันเหรอคะอาจารย์
ยังค่ะ ยังบ่ทันฝันค่ะ เพราะว่า
แต่เก่าก็เห็นลงเรื่องร่ำเรื่องร่ำคักแน่แท้
คุณแม่เด้อเรียบร้อยแล้วเสียบใส่แล้วบัดนี้
ก็
แง้มจัก
ให้
เอาเอาเอา
หน่อยเนี่ย
แล่น
มาเหมือนเลยแม่เอามาเหมือนเอามา
ให้แล่นเก้าไว้ก่อน
มาลำต่อ
โอ้ วิ่งเก้า
เอาครั้ง
มี
สุดท้ายจะลาจากกันเพิ่นว่า
มีเปอร์เซ็นต์สิเป็นเลขกลับหัวกลับหางติดกัน
จากกันไปทำงานหาเงินหา
ครับ
เก้า
ค่ะ
ทรัพย์ดิ
หกกับหัว
แม่นค่ะ
ให้
กับหางกับเท่านั้น
กลับ
ไปโศก
หรืออะไร
หัวกลับหาง
เด้เนาะ
ก็ได้
ติดกัน
ไปใส่ละเพิ่น
ขอให้มีเก้า
เลขเงิน
เพิ่
เนาะ
เลขทองแม่นค่ะ
นมอบให้แล้วเนาะ
วิ่ง
อยู่
มีเปอร์เซ็นต์หลาย
เก้าเนาะ
เอ่อ
เก้ายังแม่
มีเปอร์เซ็นต์หลายค่ะงวด
เมือง
เก้าหกเก้า
นี้
เก้า
เก้าหกหกอาจารย์ไหนยกให้เอฟซีดูหน่อยนะคะอาจารย์ทีนี้เป็นไงค่ะ
อยู่เมืองจำปาเพิ่นมอบให้เฮาแล้วเด้อ เอามาคุณแม่มาเตรียมพร้อมกัน เอา
ต้องอาจารย์ยกยังหมานแน่
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะสร้างน้ำกันบารมี
นี่คืออาจารย์ธิดาพร
อาจารย์ยกเลยจ้
เกิดที่นี่
อันนี้ก็
า
เราก็สร้างที่นี่
ไพ่มหาเศรษฐีเด้อ
เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อเป็นแค่แนวทางของมื้อนี้เพราะว่า
ก็ให้ คือลิตาเพิ่นเคยเกิดที่นี่เนาะเฮาก็ตาม
เราก็ลองเสี่ยงเบิ่งค่ะ
ห้อย ของลิตาเพิ่นเพิ่นเคยมาเกิดอยู่กับหลวงปู่อยู่นี่แหละลิตาก็ได้ เพิ่นก็ได้ดีแล้วเพื่อ
พี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับอาจารย์
หันมาตั้งผีนิดนึงเลยค่ะวันนี้
ปู่ใหญ่เฮาเมตตา ท่านบารมี
ธิดา
ธิดา
เพิ่น
พรไพ่มหา
พร
ค่อยๆเลื่อนมาตั้งผี
เศรษฐี
ไพ่มหาเศรษฐีนะคะ
นั่งเด้อ
นะครับ
ติดกันทุกคนนะคะเด้อ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าด้วยค่ะ
ค่อยๆค่อยๆแล้วก็ค่อยๆไล่ไล่ไป
ขอให้ติดเก้าเด้อพี่น้องเด้อให้โชคดีทุกคน
เก้าหกเก้าเก้า
คอยติดเก้า
ติดเก้า
กลับหัวกลับหางมาสั่นแล้วว่ะ
พี่น้องจำเบอร์โทรอาจารย์หรือว่า
ให้ติดเก้าไว้
ค่ะ
อีกหน้อยนึงครับ
อืม
เฮาก็สิ
เก้าหกเก้าเก้าหกหก
มีหลักในการเล่นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมว่ามันเป็นความเสี่ยง
บ่ยากเลยเนาะอาจารย์รูดเก้าไป
ครับ
แม่นค่ะรูดเก้าเป็น
โลดเนาะ
โอ้ยผมละวานผู้ใดผู้ใดคือคุณหน้าคุณตาแท้นะ
ความเสี่ยง <laughs>
อ่า
อาจารย์ขึ้น
อืม
แม่นค่ะสายวิ่งคือแล่นเก้า
วิ่งเก้าไปเลยตัวเดียววิ่งบ่หลายเลยเนาะพ่อวิ่งเนาะ
แลนเก่าได้เลยนะครับ
พ่อแลนพ่อ
แม่นค่ะ
ตัดแปดออกไปเลยนะครับเอาเก้าอย่างเดียวนะครับ
อันนั้น มันแลนบ่หลาย
เก้าเป็นหลักค่ะ
เก้าเป็นหลักนะครับ
เก้าเป็นหลัก
แม่น
หลักสิบหรือหลักหน่วย
มั่นใจค่ะ
ครับ
คะเก้า
มั่นใจหลักเก้านะ
เก้านี่ คันอยู่บอกเลยว่าเป็นหลักหน่วย ค่ะ บอกว่าเป็นหลักหน่วยเพราะว่า
อืม
ก็ไปแล้วไป
สิบนสิล่างก็สร้าง
ครับ
หลักหน่วย
ทั้งพี่จักหน่อยนะคะอาจารย์ ทั้งพี่จักหน้อยแน่เริ่มสีเขารอกเราฟังไปฟังมา
ต้อง ค่ะ
ใจขึ้นอีกแล้ว
โอ้ยเบิดหลายหมื่นแล้ว
ใจขึ้นอีกแล้ว
ผู้ใดใจขึ้น
เนาะบาท
ใจขึ้นอีกแล้วนะครับ
เจ๊ดำเลือก
ใจขึ้นอีกแล้วค่ะ
นี่คือแนวทางตัว
เก้าหก
ไป
เลขนะ
หกเก้า
ฟังมา
ครับ
ก็แล้ว
เก้า
ของ
กันเนาะเพราะว่าเก้า
อยู่หลักหน่วย
อ่าแม่หมอ
อยู่หลักหน่วย วิ่งเก้าเนาะค่ะ
ดู
เป็น
ค่ะ
ไพ่
แนวทางนะคะ
เป็น
มหา
ชอบ
แนวทางซื้อได้พี่น้องเด้อลองเบิ่งว่าความเสี่ยงเนาะ
เศรษฐีเด้อ ครับ
ค่ะอยู่ดีมีแรงกันทุกผู้ทุกคน
ครับผม
คุณจ้า
ครับ
อ่าผู้ใด ผู้ใดบ่ทันสมหวังก็ตั้งใจมั่นต่อไปสักมื้อหนึ่งก็ต้องถึงเนาะ
ครับผม
ผู้ใดทายถูกสองตัวหันยิ้มโลด
ครับ
ผู้ใดถูกสามตัวหันแตกคัก
เออ
ครับ
ค่ะ รักง่ายๆ
ครับ
ค่ะ
ทางผมก็มีเกียรติอยู่มีเก้าอยู่แต่ว่าบ่มีสี่
ก็เก้าหกคนที่เจ้า
ค่ะ
อืม
สองตัวยศอ่ะ
อ่าคันมีเวลาจักหน่อยให้เปลี่ยนคำถาม
ครับ ครับผม
อีกใบหนึ่งก็ได้แต่ให้เปลี่ยนคำถามอย่าเอาคำถามเก่า
เอาไปสิถาม
คันอยากลองค่ะ ลองเบิ่ง แต่ว่าเรา
เอาเจ๊ดำก็ได้มั้ง
เราต้องอยากรู้อยากเห็นอีหลี
ผมกันล่องเลยครับ เอาลองดู
ได้ค่ะ
ดวงเจ๊ดำสิเป็นจังไดมื้อ
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะฮะ ครับผมของ อ่า หมอดูนะครับ หมอดูไพ่นะครับผมเอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ